มือ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับมอสซิ่งกระบะดำครับ วันนี้พาแหวกแนวครับ พอดีผมสั่งช่างทำโต๊ะไม้ไว้นะครับ ราคา 2,200 นะครับ
เด็กแนวอีกแล้ว เมื่อวานก็ นี่คุยสูบมา
มาดูกันว่ามันสมราคาไหมครับ 2,200 นี่ ไม้ยังในหัวหน้านี่เอามาใส่นี่
ไม่ร่วมไม่ร่วม
ไม้รวมครับ
หานดูหานไปดู
<laughs> แต่ว่าขานี่ไม้ดูครับ ใช้ไม้ดูทำ ไม้ประดู่ โอ้ ทีนี้ช่างก็กำลัง ขัดถูอยู่นะครับ อันนี้ช่างเราก็ เก็บรายละเอียดแล้วครับย่ำได้ที่ได้หัวหน้าใกล้เลี้ยวไปนี่
เดี๋ยวจะลงสี ลงสีกันแล้ว
เดี๋ยวจะลงสี ลงสีอย่างลงสีสีเขาเนี่ยบอกเฮ้ยทาสี
ทาสี
ช่างบอกเหลือแต่ทาสีครับ เสียบสีทาสแลกลงไปก็จะสวยนะครับ แต่ว่า รับทำอยู่นะครับแกยังรับทำอยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมสั่งให้แกทำให้ราคา 2,200 ครับ ถูกกว่านี้ก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้า จะเลือกใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นโต๊ะกินข้าวครับ
หาพวกเขามามันรถพวกไป
ช่างป้อมกับช่างแมวครับ พ่อเรียกว่าได้นี่หัวหน้าก็ทูคักทูเนี่ย ใส่ <laughs> ทูหาเรียก
ม่วงหมดแล้วไอ้มอดเอาเองแล้วผมมองมันจะรถ
เดี๋ยวจานป้อมไปเอามาคน
เข้ามาแล้วบ่
เบิดละประมาณหน่อยเดียว
โอ้คุณ มาชมเลยครับลายไม้สวยๆครับ
เอ๊ะห่วย
หัว เอาแล้ว ช่างเราขี้เล่นครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็เล่นขี้
ฟังนี่ก็เล่นอีก
ว่าสิงด
ดูครับสีสวยนะครับ
เริ่มนี่อยากอีกแล้ว
สีสวยนะครับ
ยาก็ไม่ได้เรียกเราหมูนี่คิดนี่ นั่งข้าวทั้งบ่ได้ ส่งบ่ได้แจบแล้ว เดี๋ยวยิ่งอยู่กู อยู่ห้องดีเลย
สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ
มันมาแล้วก็ไป ไป เสือไฟนี่
ไปซื้อยังล่ะ
ไปอย่าไปซื้อไป
ไปนู่นนะ
บัวกูแต่งตัวบ่สุภาพ
เครื่องมือครับเครื่องมือ
ไปลูกน้องบ่เป็น
เป็น
อืม
ไป
ราคา 2,200 นี้ถือว่า
รถยังหลาย
นี่นะ
ผมก็พี่น้องว่าถูกหรือแพงครับราคา 2,200
เลยสิครับ
ส่วนเราไปเด้อเราไปได้น่ะ
ไปแล้วบ่ทันหรอก
ท่านใดสนใจ เป็นโต๊ะไม้หรือเก้าอี้นั่งหรือเป็นโต๊ะวางของก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ราคาตามใจลูกค้าที่จะเรียกใช้นะครับมีราคาเริ่มต้นจาก500 บาทขึ้นไปครับ
สวัสดีครับ
โอ้ลูกไส้สร้างมาเลย
ว่าสวัสดีเลยวะ
คือบูดคักแท้
นี่ยังคือหน้าบูดแถวบ้านนี้
เขาบ่ได้บอกให้สวัสดี
ตัวใครตัวมันเด้อ
สวัสดีแม่
ยุ้ย เอาหัวหาไปไว้เฮียนก่อนขับก่อนขับทุกคนละบ่ขับก่อนเอาไปไปตรงเนี้ยที่จะไหน
สวยๆครับสวยๆชมมือใกล้ครับ
ขับก่อนเอาไปขับก่อนเร็ว ขับแม่ก่อน
นี่ไล่มาอีกยังนี่
เอาอันนี้เอา
มือ ข้อ
โอ้
อันนี้ไม่
หัวใจก็เต้นแห้งค่ะ
ทำสับกันอย่างสวยเลยครับ
ภาษา
ม่วนบ่
ภาษากลางเลยยังวะ
แม่นม่วนบ่
ไม้ตะแบกวะ
คืออันนี้ยัง ไม่ตะเบียก เล่าบ้านเฮาดิ
ไม้ก็
ไม่บาก
โอ้ ต้นบาก
โอ้
เอาสำหรับ
มีแมสน้ำบ่นี่ ตัวนี้ว่าสิใส่แม่นบ่
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ว่า ห่วยใส่บ่
จบไว้ที่เจ้า
ห่วยใส่บ่ มันพัง
โต๊ะไม้ตัวนี้ก่อนนะครับ
เลี้ยวไปอีกเด้อตัวนี้เด้อมือเด้อ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็
ไป ไปซักไว้ใส่แว่นตาไปใส่เกี่ยว
บ๊ายบายครับ